สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินแก่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อเชิญไปทอดถวายที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดแก้วพิจิตรจังหวัดปราจีนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินแก่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อเชิญไปทอดถวายแก่พระสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาสณวัดแก้วพิจิตรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีและพระครูยุติคุณากรเจ้าอาวาสวัดแก้วพิจิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในโอกาสนี้นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าร่วมในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานและปวารณาถวายจตุปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายจตุปัจจัยบำรุงและบูรณะพระอารามทำบุญกฐินพระราชทานประจำปี 2564 เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2,317,154 บาท 74 สตางค์ ซึ่งพิธีในครั้งนี้มีผู้บริหารของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเข้าร่วมในพิธีอาทินายยศพลเวนุโกเศศรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้อำนวยการสำนักและประธานอาชีวศึกษาภาคทั้ง 5 ภาค สำหรับวัดแก้วพิจิตรเป็นวัดเก่าแก่สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2422 โดยนางประมูลโภคาภรรยาของขุนประมูลภักดีต่อมาในปีพุทธศักราช 2461 เจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้สร้างพระอุโบสถเพิ่มเติมมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมภายนอกและการตกแต่งภายในอาคารผสมผสานระหว่างศิลปะไทยจีนยุโรปและเขมร อาคารที่สำคัญภายในวัดได้แก่พระอุโบสถที่ฝาผนังด้านนอกมีภาพปูนปั้นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์มีเสาแบบกรีกด้านนอกหัวเสาเป็นแบบคอรินเทียน ซึ่งวัดแก้วพิจิตรปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษา10 รูปและสามเณร3 รูป